แต่ว่ายาคลายกล้ามเนื้อเปล่า
ยังดีเลย
เอออย่างนั้นเบาหน่อย
เม็ดละแผงละ20 บาทเนี่ยถามเมียผม
3 หรือ 6 เม็ด
ก็ไม่แพงอ่ะโอเคได้
6 เม็ดหรือ3 เม็ดนะถ้างั้นอ่ะ
ดีขึ้น
ถ้างั้นดีหน่อย
เนี่ยมันจะไม่ตึงเวลาเราขยับร่างกาย
เบาหน่อย
แล้วก็
ไม่ค่อยได้เล่นแล้วมันเล่นมันจะยอกอันนี้เขาเรียกยอก
เรา
นี่ผมมาไปนี่ก่อนเลยผมไล่นี่ก่อนเลยเนี่ย
เล่นกัน เครื่องเล่นนะ
เออผมมาปุ๊บจะไม่มากันเลย
ปุ๊บไป
ผมไปนู่นแล้ว
เหรอ
บิดเอวไป เล่นไม่ออก
จ้า
ยังวัยรุ่น
3-1 3เท่า
โอ้
โอ้โห อันนี้ขนาดเจ็บหลัง
อะไรนะ
เฮ้ยจ้าเฮ้ยดึก เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า ขึ้นไม่สุดเลย
เอาเรียกบอลช้าไปจังหวะหนึ่งได้ที
โอ้โห
5-3 แม่นนะครับ
ยิงเอายิงเอาเนี่ยตุ้ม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  ตุ้ม อีกอย่าง
เกม3แต้ม5-2 5เท่า5เท่า
ไม่งั้นเดี๋ยวผมลอยเลยลอยเส้นสามแต้มเลย
ใช่ครับยืนลอยอยู่
แล้วก็ยืนรอเลย คือคอยสะกิดอย่างเดียวอ่ะ คอยไม่งั้นถ้าเป็นเด็กบอลข้างหน้าสามแต้มไปโดนหมด
ใช่
6 5 6 5
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมคู่นนท์
6 5 6 5
แต้มเดียวไม่เป็นไร แต้มเดียวเดี๋ยวเราไล่เอา
6 เท่า
ผมคู่นนท์เดี๋ยวเดชอยู่ข้างหน้า
เกมเร็วมากเลย
มันเร็วถ้าสามแต้มเกมเร็วมาก
ใช่ครับมันยิงเกียร์สองเกียร์สอง
ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่เล่นเพราะว่ามันไม่ชัวร์ไง
เออ
อันนี้6เท่าอยู่ครับ
ตัวครับ
ลูกนี้ไม่อยากให้จ่ายเลย
ต่ำ
กว่าไม่ กว่ามันจะเก็บได้เนี่ยโห
ไม่หรอกถ้าบอลมันเด้งมันก็ดีอะแต่ถ้าบอลไม่เด้งมาแฝบมัน
7 6 7 6
เนาะ
บอลมันลดน้ำหนักลงอีก
ไม่ใช่
ไม่ลงครับลูกนี้ไม่มีคนปิด
เป็นผมเนี่ยผมไม่อยากมาลงกลางสนาม
7 เท่า7 เท่า 7 เท่า7เท่า
เฮ้ยทำมันลงจังวะเฮ้ย
ผมพยายามจะเล่นยิงกับเลี้ยงสลับกันเพราะว่าไม่งั้นถ้าผมยิงเยอะผมจะเลี้ยงไม่เป็น
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวน้องมันรู้ต้องใส่เลย
ไม่ได้ดิ
ต้องปรับเยอะเลยเดี๋ยวไม่งั้นมันเดาทางอู่
โอ้ยระวัง
ไม่งั้นถ้าคนไหนไม่เข้ามือ
ได้อยู่ได้อยู่
เด็ดใส่มีครอสมีนะไม่งั้นเดี๋ยว
นี่ เนาะ
วัยรุ่นมันรู้ทางไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ผมถึงต้องเล่นหลายอย่างเนี่ย
เราต้องใส่3 จังหวะ
จัม
ตั้งจับ
จัมคืองานหนัก ไอ้คอร์สนี่คืองานรองสามแต้มนี่คืองานนานๆดี
เราก็ยิงเลย
ถ้าวันไหนไม่มาเลยมึง
ต้อง tempo ไม่ได้ต้อง
เน่าเลย
tempo ช้าๆต้องใส่ไป
ไอ้ยาไอ้ยา
ไม่งั้นเดี๋ยวชึบชับชึบชับเดี๋ยวรู้ทาง
ใช่
ทางเนี่ย
ไม่ได้
แล้วก็อีกลูกคือ ฮุกอ่ะคุณพยายามถ้าเห็นผมมาใต้อ่ะคุณส่งได้เลย ส่งจังหวะขึ้นเลย
จ่ายเลยชัวร์ ชัวร์
คือมันต้องจับบอลแล้วขึ้น
โดนปิดขากัน
ทางอากาศได้เลยไงต้องเน้นเราต้องเน้นจังหวะน้อย
8-7 8-7
เดี๋ยวลูกสั้นผมให้เด็กเล่นเลย
จัดมา
อ่า
1-1 นี่ผมชอบมากเลย
รู้แล้ว อ่า
ย่าผมบอกเลยนะ
เฮ้ย
9-8
เอาเว้ยเอาเว้ย
ที่3แต้มเมื่อกี้เราโดนประมาณสัก 4-5 ลูกอ่ะ
ใช่ โดนในทีมมาดิ ดึงเกงมัน
9-8 อยู่ 9-8
นี่เขาแต่งตัวเต็มยศแล้วเนี่ย
ทีมที่มาร์คนำ
ยศหน่อยมาแบบได้แฟชั่น
น่ารักนะ
เอ้ย
วันนี้เขาแต่งตัวแบบมัธยมเลยนะ ตายคดีแล้ว
ออกเปล่าทาน
เมื่อก่อนผมก็
ผมเป็นแนวแบบเดินสวน
นี่เขาแนวมาเดินเล่นเพื่อมาเล่นบาส
เดิน
เอิร์ธอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสอันเนี้ย
เอ้ย ไม่ได้ เดิน
สไตล์เอิร์ธนะ
สไตล์เอิร์ธอยู่แล้ว
ไม่ได้กลับมาเล่น
ได้ ลงด้วย
10-9 10-9
คือห่างก้าวเดียวเนี่ยเขายิงเลยนะ ห่างก้าวเดียวเนี่ยเขายิงเลยนะ
ลงด้วย10
โย่
เท่า 10 เท่าคนละลูก10 เท่าคนละลูก
ไม่หรอวะ
ระวังระวัง
ไม่ได้มาร์คเขาปิดไปแล้ว
จ่ายยากคนนี้ยากเล่นลำบาก
จริงไอ้ลงก่อนก็ได้นะ
นั่นไง
ให้ไอ้ลงก่อน
ฝากลูกไว้
น้อย
เดี๋ยวไอ้ยืมก็ได้ครับ
เฮ้ยจ้า
ออกคู่